ท่านพ่อวัดสิงห์ ท่านเทศให้เราฟังในวันที่ ไปเผาศพคุณเจ้าว่า ท่านเล่าเข้าท่าดีเหมือนกัน ท่านบอกความตายนี่ มันติดตามเราอยู่ทุกเมื่อ เราเข้าเมืองก็เข้าด้วย เราเข้าป่ามันก็เข้าด้วย นั่งก็นั่งด้วยนอนก็นอนด้วย บริโภคขบสัน มันก็ทั้งนั้นแหละท่านบอกมันติดตามอยู่ทุกระยะ อันนี้เป็นความจริง เราต้องพิจารณาให้ดีๆจึงจะเห็นได้ว่า ความตายมันติดตามเราอยู่ตลอดเวลา และความตายสมัยนี้ มันมีหลายด้านหลายทาง ที่ทำให้ตายง่ายขึ้น เรามองดูเถอะ เปรียบเทียบสมัยพ่อสมัยแม่ สมัยเก่าก่อนโน้น กับสมัยปัจจุบันเนี่ยผิดกัน สมัยเก่าก่อนโน้น ความสะดวกอย่างนี้ก็ไม่มี แต่ความสะดวกไม่มีเช่น ยวดยานพาหนะสมัยก่อนเกวียน เป็นยวดยานพาหนะ จะไปไหนมาไหนขนข้าวขนของใส่เกวียนแล้วก็ไปกัน ก็ไม่ค่อยปรากฏว่าเกวียนนี่ วัวมันตื่นวิ่ง คนตกเกวียนตายนี่ น้อยเหลือเกิน แต่ทุกวันนี้ไอ้เรื่องเกินการเกิดอุบัติเหตุ เกี่ยวกับยวดยานพาหนะรถลา ไม่ว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ ไม่เว้นแต่ละวัน มันมีอยู่เสมอ เรามองดูแล้วกัน พวกเราก็ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยยวดยานพาหนะ ความตายมันจะง่ายได้ถ้าจะมองแล้ว ยิ่งจะมองไปอีก สิ่งที่บั่นรอนชีวิตซึ่งจะทำให้ตายง่ายขึ้น ก็มีหลายแบบหลายอย่าง นอกจากยวดยานพาหนะแล้ว อาหารการบริโภค มนุษย์ทั้งหลายก็ผลิตกันขึ้นมา อยากจะได้เงินอยากจะได้ทอง ทางที่มันเป็นเงินเป็นทองมีทางไหนบ้าง ถึงแม้จะเป็นการบั่นรอนชีวิตเพื่อนมนุษย์ ก็สุดแล้วแต่ ขอให้มนุษย์เหล่านั้นนิยมเลยกัน ยาเสพติดต่างๆแม้แต่เฮโรอีนเขาก็จึงผลิตขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งอาหารการบริโภคก็แข่งกัน ใครทำอร่อยใครทำอร่อยก็ขายดิบขายดี แต่สิ่งปะปนลงไปนั่นน่ะ จะเป็นสิ่งที่บั่นรอนชีวิตมนุษย์หรือไม่ไม่คำนึง ใส่ผงชูรสบ้างสมัยก่อนพ่อแม่เรามีที่ไหน สมัยนี้ที่มันมี แต่ก็นั่นแหละผงชูรสนั่นแหละอันหนึ่งแหละเหตุใหญ่ เพราะนั้นมนุษย์เวลานี้เอะอะท้องบวม เอะอะโรคมะเร็งสารพัดสารพันจะเป็นขึ้นมา โดยสาเหตุแล้วก็มาจากอาหารเป็นส่วนมาก เพราะนั้นเรามองไปหลายด้านหลายทางยิ่งมองยิ่งเห็น ล้วนแต่อายุของเรามันจะสั้นเข้าตรงนั้น เพราะนั้นเราควรคำนึงถึงความตายมาก เพื่อจะทำให้เรานี่ไม่ทะเยอทะยาน ในสิ่งที่ไม่ควรทะเยอทะยานเกินไป ควรที่จะรีบลัดกลับมาประพฤติปฏิบัติ ทางด้านสมาธิ เพื่อจะก้าวไปสู่มรรคผลเสีย ไม่ควรไปทะเยอทะยานในสิ่งต่างๆอันที่พวกเราเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่แล้วละว่าสิ่งเหล่านั้นก็ ท่านพ่อก็สิงห์ในประเทศนี่ ก็ว่ามันไม่เที่ยงอยู่แล้ว ว่างั้นก็แล้วกัน ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปทะเยอทะยานอะไร พอถึงแม้จะได้มามากมายก่ายกองเท่าไรก็ตามเถอะ ในเมื่อความตายมาถึงแล้วแล้วก็ สมบัติเหล่านั้น ก็กลายเป็นสมบัติของโลก เราก็ไม่ได้หอบไปหาไปที่ไหนหรอก นอกจากความดีและความชั่ว ซึ่งสิ่งที่เราประกอบไปแล้วปฏิเสธไม่ได้ ดีก็ดีชั่วดีปฏิเสธไม่ได้ ย่อมเป็นของเราอันนี้แน่นอน เพราะนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องมาคำนึง ถึงข้อปฏิบัติของเรา อันที่จะเป็นผลอันแท้จริงของเราที่ติดตามตัวของเราไปเนี่ยสำคัญกว่า บาปก็ดีบุญก็ดีทำไปแล้ว เราปฏิเสธลงไปไม่ได้ แต่บุญกับบาปสองอย่างผลจะให้แตกต่างกัน บาป เราไปกอบในทางทุจริตในทางกายและวาจาพร้อมตั้งใจ สิ่งเหล่านี้ที่ประกอบลงไปแล้ว ผลที่ส่งให้ ต้องไปสู่ทุกขติภพ ความดีทั้งหลายแหล่ ที่ประกอบขึ้นทางกายทวารเช่นกัน ผลส่งให้ไปสู่สุคติภพ เพราะนั้นจึงว่าความชั่วนำพาไปทรมานทุกข์ ความดีนำพาไปสู่ความสุข มันก็แตกต่างกันอย่างนั้น หรือเราจะมองเห็นความแตกต่างเอ้ยเกิดมาเป็นมนุษย์ก็สิเหมือนกัน เออจริงอยู่เกิดมาเป็นมนุษย์มันเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกัน เราเห็นว่ามนุษย์มันเหมือนกันตรงไหน ที่มันเหมือน มันเหมือนเพียงแค่อาการรวมๆเท่านั้น ถ้าจะว่าพิสดารออกไปมันไม่ มันไม่เหมือนกันนี่ ถ้ามันเหมือนกันทำไมถึงรู้ว่าโอ้อันนั้นเสียงคนโน้น อันนี้เสียงคนนี้แม้แต่เสียงยังไม่เหมือนกัน ยังรู้ไอ้นั่นเสียงคนนั้นไอ้นี่เสียงคนนี้ เรายังรู้ รูปร่างลักษณะล่ะถ้ามันเหมือนกันทำไมจะจำกันได้ เราจำกันได้เพราะมันไม่เหมือนกัน ความสูงความต่ำความดำความขาวชิเลสวยงามเหล่านี้เป็นต้น มันแตกต่างกันมันไม่เหมือนกัน ไอ้สิ่งที่แตกต่างกันเหล่านี้มาจากอะไร เพราะทำความดีไม่เสมอเหมือนกัน ยิ่งหย่อนกว่ากัน ความเป็นอยู่ทุกอย่างมันถึงจะแตกต่างกัน แม้แต่รูปร่างและเสียง มันก็แตกต่างกัน อันนี้มันมีเหตุมาจาก ความดีและความชั่วเบื้องหลังที่เราประกอบมาแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอน เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามองเข้ามาในรูปอย่างนี้นั้น พวกเราก็คงจะไม่ชอบในสิ่งที่มันไม่ดี ถ้าไม่ชอบในสิ่งที่มันไม่ดีเราก็ละเว้นซะทีในความประพฤติที่ไม่ดี เราหันมาประพฤติดีซะที ประกอบในทางที่ดีซะที การประกอบดำเนินไงล่ะ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามไงล่ะ กายก็จะไปลักทรัพย์เขาสิ อย่าไปพูดแบบผิดในกามสิอย่าไปฆ่าสัตว์สิ เออ มันก็เป็นกายกรรมสาม ถ้าเราไม่ประกอบ มันก็เป็นกรรมสุจริตถ้าเราประกอบก็เป็นกรรมทุจริตเป็นการเบียดเบียนข่มเหงผู้อื่น วาจีกรรมสี่กรรมสี่ เออ เราก็อย่าไปโกหกเขาสิ เราอย่าไปพูดคำหยาบสิ เราอย่าไปพูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหลสิ เราต้องคำนึงถึงคำพูดของเรา อย่าว่าเลยนะคำพูดปดเนี่ยคนอื่นมาปดเรายังไม่ชอบ คนอื่นพูดคำหยาบเราฟังเรายังเกลียด พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลเราฟังเรายังไม่ดี หลอกลวงผู้อื่นเรานี่มันดีที่ไหนอะ เราเองไม่ชอบเขาก็เหมือนกัน ส่วนมโนกรรมสาม เราก็คิดเอาสิอย่าไปเพ่งของผู้อื่นสิ อย่าไปอาฆาตคนอื่นก็สิอย่าคิดผิดทำนองของธรรม มันก็เป็น มโนสุจริตถ้าเราประกอบอย่างนี้เป็นมโนสุจริต บุญกุศลและบาป มันเกิดขึ้นทั้งสามสามด้านมันเกิดขึ้นทั้งสิบด้านเรียกกรรมบทสิบ อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้น ขอให้พวกเราทั้งหลายตั้งใจ ละเว้นในสิ่งที่มันชั่วซะ ประกอบในสิ่งที่มันดีเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิจิตนี่ก็เป็นของควรรีบเร่ง เป็นอุบายวิธีที่จะทำลายกิเลสเป็นอุบายวิธีที่จะทำลายภพของจิต เป็นอุบายวิธีที่จะทำให้หมดจด โดยไม่ต้องมาเกิดมาแก่ ไม่ได้รับความทรมานอย่างปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ เราเกิดมามันมีแต่ความทุกข์เกิดมาเบื้องต้น ก็อยู่ในข้อบังคับบัญชาของพ่อแม่ โอ้ อันนี้ก็พยายามที่สุดที่จะอกเอาใจพ่อแม่ แต่ความเอาอกเอาใจผู้อื่นการพยายามที่สุดที่จะให้ถูกอกถูกใจผู้อื่นมันยาก พอโตขึ้นมาหน่อยขึ้นไปเรียนก็ต้องเอาอกเอาใจครูบาอาจารย์ด้วยเพิ่มขึ้นมาอีกทั้งพ่อแม่ พอสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาอกเอาใจเจ้านายสูงขึ้นมาอีกก็ต้องเอาอกเอาใจ ผู้ที่ครองกันและก็ต้องพยายามทุกวิถีทางที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องลูกเต้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความทรมานทั้งกายและใจ และการกดขี่ข่มเหงกันในโลกนี้มันก็ละเว้นไม่ได้ มันก็ต้องมีเราไม่ทำเขาก็ทำเรา มันวุ่นวายเหลือเกิน ในเมื่อพวกเราหลับตามองเนี่ยมันเห็นเต็มไปด้วยความทุกข์แล้วพวกเราต้องการหรือถ้าไม่ต้องการแล้วถ้าพวกเราไม่ทำลายภพของจิตซะแล้วมันจะต้องมาเกิดล่ำไปในเมื่อมาเกิดสิ่งเหล่านี้เราต้องเผชิญล่ำไปอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเมื่อเราต้องการจะจะให้ถึงที่สุดแห่งภพแล้วก็ให้มันหมดจดจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องบำเพ็ญ เป็นอุบายวิธีที่เข้าไปทำลายภพของจิตได้อย่างดี เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราดำเนินตามสูตร ที่แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้นนู้นหลายปีสืบมาเป็นลำดับ ก็อธิบายสูตรฟังแล้วปฏิปทาข้อปฏิบัติ อุบายวิธีที่จะให้หมดจดจากภพชาติกิเลส เป็นอุบายวิธีที่จะดำเนินให้ถูกต้องตามหลักของสมาสมาธินั้นเราสอนกันเหลือเกินแล้วเข้าใจกันดีแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งสมาธิเกิดกาลวุตาจิตตลวุตากายเบาจิตเบามีความสุข เอานิสงส์ของสมาธิแค่นั้นนั้นใช้ไม่ได้ นั่งลงไปแล้วเห็นผีเห็นเทวดา มาพูดกันเรื่องผีเรื่องเทวดา นั่งไปแล้วรู้สึกว่าขนพองสยองเกล้าเอามาคุยกันเป็นคุณของสมาธินั้นพวกเราไม่นิยม การนิยมของพวกเรานั้นเป็นการเอาชัยชนะกับจิตเราเอง สามารถบังคับจิตของเราอยู่ให้จุดหรือเป้าที่เราตั้งขึ้นมา แล้วกำหนดอยู่ในเป้า จนอำนาจส่วนสร้างขึ้นมาสมบูรณ์จริงๆสามารถประคองจิตของเราอยู่ในอำนาจส่วนบังคับจริงๆอยู่ในเป้าที่เราต้องการจริงๆจนกระทั่งที่สุด อำนาจส่วนสร้างสมบูรณ์สามารถบังคับจิตได้อย่างเต็มที่แล้วเราถึงจะโอปนยิกธรรมน้อมของจริงเข้ามาพิจารณา สภาพของจริงนั่นคืออะไรเราก็รู้อยู่แล้ว สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยมันง่ายๆยากปากคอกเอามาพิจารณาสิจิตของเรายอมรับไหมล่ะ ที่เราไปเห็นก็ตายเป็นยังไงบ้าง ใจของเราว่ายังไง ไปเห็นก็เจ็บเป็นยังไงบ้างไปเห็นก็มีทุกข์ว่าไงบ้างล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราพิจารณาดูเองตามสภาพของไตรลักษณ์ที่แท้จริงนั้นใจของเรายอมไหม ในเมื่อใจของเรายอมแล้วมันจะเปลี่ยนความรู้สึกทันทีล่ะถ้าไม่ยอมก็คือไม่ยอมมันก็ไม่เปลี่ยน ถ้าจิตของเรายอมรับอันนี้อันอื่นต่อไปล่ะก็ยอมรับ ลักษณะคำว่าโลกวิทูแห่งจิตนั้นคือรู้สภาพความเป็นจริงเหล่านี้จึงเรียกว่าโลกวิทูแห่งจิต ไม่ใช่จะรู้ว่าเออพรุ่งนี้คนนั้นจะมาวันมะรืนคนนี้จะมาหวยจะออกตัวนั้นตัวนี้ อันนั้น ไม่ใช่ทางที่จะไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นแค่อภิญญาณสมาบัติชนิดหนึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยหลงหรืออาจจะเป็นผีหลอกก็ได้ ไม่ใช่คุณสมบัติอันแท้จริงเป็นผลพลอยได้เราต้องตัดทิ้ง ถ้าเราต้องการก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านตั้งอกตั้งใจดำเนินขึ้นมาสร้างอำนาจส่วนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้สมบูรณ์ขึ้นมาเถิด จนกว่าจะชนะกับจิตของเราอย่างสมบูรณ์แล้วนั้น การโอปนยิกธรรมน้อมสภาพความเป็นจริงเหล่านี้มาให้จิตของเรารับว่าอันนี้เป็นทุกข์ก็จะยอมว่าทุกข์ อันนี้ไม่เที่ยงคือเห็นว่าไม่เที่ยงจริงๆอันนี้ไม่ใช่อัตมะตัวตนเราเขาอะไรเลยเขาเหล่านี้ต้องสลายไปตามกำลังของธาตุโลก เราก็ย่อมเห็นคนตายมันเป็นยังไงล่ะในป่าช้าเห็นกระดูกเห็นเศษกระดูกเห็นอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็จะ เอามาเป็นพยานได้ทันทีจิตก็ยอมรับว่าเราก็สิเช่นนั้น ทุกวันนี้เราก็ยืมวันอยู่เท่านั้น ถ้าเราเกิดเข้าใจหรือยอมรับอย่างนี้ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจจะต้องเปลี่ยนเข้าสู่ธรรมะเรื่อยไป สามารถที่จะมองเห็นความละเอียดของความเป็นจริงละเอียดเข้าไปเป็นลำดับจนกระทั่งจิตเป็นหลงภพยังไงลักษณะของภพนี้จะละเอียดขึ้นเป็นลำดับ อันนี้เป็นเรื่องของเราที่ต้องเห็น เราไม่ต้องการเรื่องผีเรื่องเทวดาเรื่องหวยเรื่องเบอร์เรื่องอะไรไม่ต้องเราต้องการอย่างนี้ต่างหากสำหรับของพวกเรา เพื่อจะแก้ไขความหลงของเราหลงรักหลงชังเออให้มันพ้นไปเสียเนี่ยก็มีแค่นั้นเพราะนั้นก็ขอให้พวกเราผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จงแยกกันไปบำเพ็ญกัน แต่สำหรับท่านผู้ที่จะปฏิบัติอยู่ที่นี้ก็นิมนต์ครับ ก็ดำเนินกันอยู่ที่นี้ สำหรับผู้ที่จะไปศาลาก็นิมนต์ครับไปจับกลุ่มที่ศาลา ท่านที่จะไป ร่วมกับท่านสมภาร ที่ตึกธรรมสาธิตก็นิมนต์ครับนิมนต์ก็ไปดำเนิน ทางคณะแม่ชี ซึ่งจะไปรวมตัวตั้งกันตามจุดต่างๆก็ให้พยายาม ให้พยายาม เออจะไปกุดไม่ชีเกินก็ดีไม่ชีหวีก็ดีชีม่อมชีแม่ม เออจะแยกกันออกเป็นหน่วยๆเพื่อปริมาณจะได้น้อยลง และความสงบจะได้สูงขึ้นการบำเพ็ญจะได้เต็มที่ ก็ขอให้แยกกันไป แต่พยายามคุยกันเฉพาะในสิ่ง ที่จะเป็นไปเพื่ออุบายของความหลุดพ้นเป็นไปเพื่อสมาธิกิจ อย่าไปคุยกันแบบติฉานวิชานอกเรื่องนอกราว คุยปลุกระดมให้จิตใจของเราฟุ้งเฟ้อ จนสามารถเสียสมาธินั้นไม่ควร ต้องพยายามคุยกันชวนกัน แต่ในทางที่จะเป็นไปเพื่อสมาธิกิจเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นให้มองสภาพความเป็นจริงของโลกให้เข้าใจ ว่าทำไมเราถึงมาหลงความเป็นทุกข์ในว่าเป็นสุขมันทุกข์แท้ๆมันสุขที่ไหนกันเนี่ยทำไมไปยึดเอาความทุกข์ว่าเป็นความสุขล่ะเราทำไมถึงแย่อย่างนี้ คุยกันสิ คุยกันมาเรื่องจริงให้มันเข้าใจกัน แล้วเราจะได้เข้าใจมุมจริงของธรรมะ เราจะก้าวสู่ธรรมะได้ดีอย่าไปหลงธรรมะอย่าไปเข้าใจธรรมะอยู่ใน ตำราพระไตรปิฎก อย่าไปเข้าใจธรรมะว่าเป็นลมพิเศษอันหนึ่งจะต้องวิ่งเข้ามาหาตัวเราได้รับอย่างง้นอย่างนี้อันเป็นความหลง อันความหลงของมนุษย์มันหลงมาก ขอให้เข้าใจว่าสภาพของความเป็นจริงเนี่ยคือธรรมะ ที่พรรณนาสู่ฟังมานี้ เอาล่ะต่อจากนี้ไปขอให้พวกเราเลิกกันไปบำเพ็ญกันนะเอาเลิกกันเถอะไปบำเพ็ญกันเลย